หู่ใครดิฮะขู่บุญทวีบุญทวีกับไผ่เต็นแม่จะแ,แม่ฮะเออเซ <c oughs> จ,จับเบิ่งดู่ะจับเบิ่งอัจฉิถ่ายงผมเมี่ยนี่เซจยื้อขึ้นให้พ่อแม่เพิ่นเบิ่งเออขู่บุญทวีแต่เพิ่นบ่เออนี่แหละพี่น้องนี่กระซ้่มเอาไว้ล่าบุญทวีเซจก็โบกเก็บไว้ดิดิฮะไปส่งหัวดินทรายผุบบ่เลยจะเอาบอ่ไปส่งเลยคิรถสีไปส่งแล้วตอนนี้น่าทีบลิ้น แล้วเเพื่อนเลเพื่อนบอกไปชมน่เอ้าวายังเบีรใจไปไนเรอวะบอกีเียรกงม่วงป่ะพี่ป่ะพี่นี่ลืมเห็นเลยเบียกมืองมีเาอมีต้นใหม่ด้วยอมล่บางม่วงต้นเราอะแต่ว่าลายปีได้กินบางเม่วงมันเป็นม่วงพันเดกเขาพันเขาตอนม่วงต้นม่วงก็ชอ ใช่ค่ะใช่ถูกทั้มใช่ชุ่มได้มาพับพับขับเข่งกันบวชิงบวชิงเอาหน่อยอีกก่อนทับบิกเข้าพวกนี้ก e. ับบ่งลายบ่งเออยชิด้อยู่ได้กินหลายบาทนี่พี่น้องเลยใช่ตัวนี้ขึ้นรุดเหมือนเลย นี่น้ำู้ำอั<ผ>นนี้นี่แทกซี่กับพักกาศไม่ใชพักากาศคือนี่พักกาศบอกเขาจะถือเป๊ะมาบิงตะไบก็โอ้ย้อยห้อพี่พัารโอูยตุงโุ๊สังตงเอ้ยเอ้ย กะชอบบ่มีเลยบะเนียวเลยกระสอบมันบ่มีเลยสิมเอาสายชุ่มได้เาหรอบนี้สายชุ่มตั้มยำเขเด้วยก็ได้เขึอนงามสายชุ่มตัวเป็นสายชุ่มสายชุ่มบ่เลยเอาพี่น้องนอกราบชุ่มใบตลอดดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคู่ทุกคนได้พี่น้องเด้อนะที่ทำให้สมก็อุ่นแล้เหรอบนี้มาพ่อกับบ่าวนิ้วแล้ว ช่วงค่อยคำลงแรงกันพี่น้องเด้อเราอยู่ที่เฮือนน้องสายฟ้าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเลยน้่มกันแต่ไปเอามาน้าพี่น้องเนาะสิมดอีกแล้วจะไปเอาอีกได้หน่ไปไปไปเอาตัวนี้เลยบอสยังลอยก่อนยังหลายอยู่เออพี่น้องเลยเนาะจะเอาคนยั้เขาอยากไปฟาตุกหน้าเฮือนใจขี้เหี้ยก็หลายถามปเก็บขี้เหี้ยบอ่ เก็บบ่เก็บไปจิ้งจิ๋งเหรอปะลงมือเก็บซอยกันปะนี่นี่นี่ขี้เงี้ยเลยนี่เขาเช็ดเลยอเขาโบกมือนี่ฮิิมีแต่กระไรเก็บซอยขอหาเนี่ยมาใส่ก่อนเด้อเก็บใส่มือให้นี่เลยนะครับนี่บ่ได้เออดิเก็บใส่ตะขู่ฮะนี่ใส่ขู่แตกนี่อืมนี่เก็บเอาหมื่อโลดแถวนี้อนามัยเกี้ยง เซตกะของนี่จ so ุดขึ้นมาแล้วนี่มันโอ้รูแหละพวกซ้ายชุมซ้ายชุ้มบีจะเลี้ยงแล้วหาเนี่ยบันหนึ่งโอเคเฮะยังไงี่ จ็บจุดมมัดบอลนี่อันนี้มันรู้เลยบอกหามรู้เป็นปอบเป็นหูไปเลยอันน้ำไมมมันสาดจะอนมัดนี่รอดนี่องหัวขาดหัวขาดตายเลยนั่งเลยตายแล้วฮะนี่ยังเป็นใบอยู่เลยนี่เนี่ยมันปรงใหม่ดิ ดยยเนี่อันนี้ก็เจ็บบ่ขึ้นเดยใบสมพอดีอะบ่ขด้ยแต่งัวกินเบิดแหละสาดว่างัวเนาะจิชิมบ่นี่ได้หมากมันบ่นาะหมากมันนี่ไอตัวน้าบ่ปลาเมนเห็ดน้ำกินคนมันอยากได้อยากได้อยากได้เดี๋ยวนี้จะอยากได้จะคุ้บอมาปลูกเอายังมันไปปลูกตัดหักมาตักเอาหงามันยังมาปลูกได้ใช่บอได้ได้หักเอาก็ได้บ่ พวกไม่เป e ็นหมาเงี้ยแต่มาปลูกแล้วมันสีได้คนของจำไม่เลยบ่ได้บ่ได้เฮ้ยเดี๋ยวมักม่วงเฮ้ยนี่นี่มังม่วงฮะไ้ไปซื้ออะไรเนียังบักหลายๆหาเชนหาผู้นี่มังม่วงไว้เลยนี่พี่น้องเลยนี่มังม่วงลายปีดจริงจะกินบ่หน่อยมันง่ายบ่ มันอันใหญ่หรอเลยเออมันนานใหญ่หรอมุมมอันนี่หาปีวัวได้กินบ่ได้อยู่ฮะยังเออมันจะเท่าแล้วเท่าหัวเลยมุมมองนี่เลยกินไว้บ่มุมมองนี่ไปเบาไล่เก็บพิญญาไปเฮ้ยไปอ้าวกระตุกหน่อยแท้วานนี้ไปเก็บพิญญาไป อันนี้บบ่นึง๊อบบี้เห็ดอันสวนมะฮู้หัวสั้นโมหนึ่งเอาไปข้างเลยโมหนึ่งนี่มาหามเออต้องไข่เลยนะอันนี้อ่ะบออมยนเห็ดฟื้นหามผูหามไปเรียนอยู่ผูพวกนี้เด้วยพวกจังคล้องนี่ด้อันี้แหละเอ เรอกเก็บพิญญาเป่นยังไงเนาะยีะย่งนหฮามโัวสับเยี่ยงวะพอแบ,บอ่แบงระเบิดบ่พอแบ,บเองเก่าแล้วจะซ้ำอืออ้าวฮู้พายนิฮามฮูุ้ณทวีบุณทวีกับไผ่ะแ,แม่จะแ,แม่ห้องเออเซจับ,บิ่งดูฮะจับเบงอังสิถ่ายฮูแบบนี้เฮยังขึ้นให้พ่อแม่พ่นเบงเออรูุ้ณทวีแต่เพ่น เออนี่แหละพี่น้องนี่ก็ทำเอาไว้ละคุณทวีใช้กระบอกเก็บไว้ดีๆหมบ่กระบอ<ม>กเก็บไว้ดีๆมีบอลพระฮะมีบอลปลาจับจับใบก่อนไอ้ชายโลบบอลนี่จับงามๆเออโอเคเอาเมียนอาเมียนดีๆเด้อใช้นี่บ่ดีห่ล่อยคะแนน,งเ,งนเออ ่ะเก็บเอากีเนี่ยเย้ยงไะนะดอกล้มคู่นี่นี่นี่กีฬานี่ยเล็กกะอันนี้เลยแผ่นพิดภายนอกเจ้าปูชัยเื้เจ้าปูชัทิ่มแล้วเล็กกะบ่บ่เอาเออกระชามกระชามเอาเมียนกระชามนี่มันยังดีอยู่เอาไว้แล้วได้ พาเอือนเกินต้านเกินต้านก็น่้บุษวีไปเรียบร้อยนะครับเนาะเหนื่อยเย็นมืออื่นเพราะเบิร์ดนี้ย็มืออื่นคือว่าจะมาหว่ามืออื่นเด้อเพราะไปกลับไปกลับมาอเย็นมืออื่นบอกโทรมาบอกบอกเขาไปส่งเพคนนะเออให้ไปส่งหอดินใจนะไปดีเด้อบุษบีเด้อโดยโดย ฮให้ไปให้ไปส่งห่าดินทรายผูบอ่อหน่อยจ้าบ่ไปส่งหน่อยกิโลสีไปส่งแล้วตอนนี่นะ่าทิบลิ้นแล้วเฮ้ยเพื่อนแล้วเพื่อนบอกไปส่งแน,งน่ฮะเขาก็เลยไปส่งเพื่อนว้าออกมาได้เฮ้ยโอ้ยกระตุกยังไงเกือบก้าวกระพดเมื่อกี้นี้ทิพยก้าใส่ พ่อไปแบงคพัอปแบงค์พ่อไแบงค์เนี่ยฮะใช้ฝ่ามยนพ่อไแบงค์ใส่ฮะแตไ่ฝ่าอันนี้อยหะจับกล้องใส่พ่อแบงคพัอไปแบงค์เขาานออกถิ่มบมดเลยเลยบ่บไม่มี่านไม่เจักหามบมมีทานเลย่ะบ่บม่มีฐานเลยบญาณเนยใช่เเขาก็ยังปูเสียใจไปได้กะบอกนี่พี่กบม่วงม่พี่บ่พี่นี่ เ,เบียก,กุเมืองี้ขางมต้นใ่ด้วอมะงต้นแลา่ะแต่ว่าหลายปีได้กินมงม่วงมันเป็นมงม่วงพันเด็เขาพันเขาตอนม่วงต้นมงม่วงก็ชอบให้อ่ะอืมมันไกลเติบอยู่มันไกลเติบอยู่เอาวานิ่วนี่ u ca ừ. nhôn còn nhôn này chỉ đi mới nổi còn hàm ai ở dân ngủ ngoài nè คลองได้ไหมเ,เซียวเนี่ยเซียวยังเซียวจะพ่ายนี่ค่ะอมออม่บอกติดรถทำความสะอาดพี่น้องเลยเออทุ่งย่างเห็ดเปล่าไม่เอาได้ไหมอหไ,ไหมอพี่ทุ่งย่างอันนี้เห็ดเปล่าน่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ได้ดอกมันในแนวแล้วมันพลอยไปเลยไปมาพี่ผลหยิบเว้ยไม่ใช่พ้นหยิบโบเห็นถือมันจะมิดใจคือโบซักเมียนี่หามผลหยิบเมี้ยกระแทกแล้วห้องโบมีน้ำหมาบนี่เลยดีนพนเลยเบ้อแล้วอยู่นี่แต่ว่ายังไม่ทันเบิดใจเหรอใช่ มาแบงอี้แล้วเท้าบนเท้าบนเตียงกันเด้ป่ะเขาเปื้อลาย้พุทธนอนอยู่เนี่ยเนาะเขาเปื้อกเขาเปื้อกมามากินย้ใสอยกันเฮ้ยเออไม่ได้แก้พิษยาอส่กันเลยไอ้กินนี่ตุ้ดกระตุ้นนึ่กันอืเออไม่ได้ใอยกันตุ้ดกระตุ้นนึ่กันมาเจ้าอยู่ว่าไรอู้เต็มจึ้งนี่ บุดจะบอลให้เก็บนี่ <c oughs> มาไม่เหยืแล้วว่าแล้วว่าชินางจ่ายให้ <c oughs> มีมันมันจุดยืนหน้ามันอยู่อกอได้มันชิรามราม,มใช่แล้วกระสอบมาใส่ไม่หำ บอลจุดนพี่นี่มเนี่ยโจุดอนี่บอบอลเก่ากได้เด้อเออนี่นี่นี่อลเจอกไฟครับกัไฟทำกับไฟ้จ้ไปจุดกินนี่ได้ห่อหายไปสเมล่ะกับไฟแม่ปเอาให้หลายๆอันได้ะเออเาไปเอาก đáp năng, ha ha ha, tốt thật, xoay cắn lại, chú, cháu xoay, cái con nào, thì nông đây, nó ăn lẻ. อย่าเลยเอากระไฟมาก่อนมาภาสาของเราใหญ่บอลเราเขียบมือมีนี่กระทิมกระทิมนี่ใส่ดิใไพ่ใช่นี่ฮัมีภาษาเรามาปัดปูนบอกทิมกระทิมมามาจุดเองชุมช่มๆน้ำมันยังเต็มอยู่ ว้าวบักโอ้ยจุดทิมได้ไหมยังอันนี้ฮะเนี่ยนี่ไป่ย่างวะใช่ได้อยู่ปาพาไวปป่ะไม่้าห้างไปเลยนะ เป็นผู้ชาได้เม hmm, ียเมียผู้ชายจู่แต่รอนเลยไ่จักกระเบิ่งนี่ชายจุ่ฉ่ำชายชุ่มได้มาพับพับพับแขนผมพึ่งผมพิ่งเอาหน่อยอีกก่อนพับอีก มาเลยพับมามะะบแล้วแม่จับเอาจะพับเราแรกคางเดียวนะเราไทยซิ่งเบิรงรู้หักงโหเด๋ดอกลัวรถเคยแต่งอีก เอาปะชายไปไวปเนี anyway, so ่ยยังไงยังเอาเอาไปกินข้าใช่จ้งหรือไปหิวแห้งแล้วอะไปเอาไปปะใครไปนี่กินข้าวเลยเด็กจะหนากของกินอยู่ใช่นะจะหนักยังไงจะหนักเด็กจะหนักเสี่ยงนั่นแหละ มาไปเบิ่งผูปายันไผ่ลามปะก็ใหม่ที่หล่นเลเขากินเลยเขาจะอิ่มแล้วเขา เห็ดน้องมันแตกไปไกลดีกว่ามัแตกแล้วอืมกินข้าวบ่เฮ้ยอืมงานเห็ดแล้เดี๋ยวะใส่เดี๋ยวฝากคนิกจหน่อยก็ได้ห้าสิบลหมอดไผ่เนอะหมอดไห้ปลาเป็นใหม่มดน่ะจิ้ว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 เรากินอเนี่ครับน เอ้าดีเงาใชำเอ้ามันสเขาวล้วมันมันสีขาวม่เกียวเข่าหรือมันสีออกมี่ก้เยมบึงดูเกี่ยมันเข่ากลางเลย ลอยมาเท่กับวิวเนาะแผ่นเป็นไป้าเฮ้ยไปเบิ่งพุบปะปานีเอาไปสักปะเม็นฉักไปเอาอุ่มไปพูใส่รษตีนยากเลยโอ้วไปพูกโอ้โเม้นห้ำนี่แวนเ่าได้ของใครโอ้ยพ้วยไปงเลย มันไข่เป็นนาวอะไรวบนนี้ก็ได้โอ้พักพักยังไงนี่หำพักหอมป้อมแล้วก็พักจะปลูกน้ำบ่เหนื่อยเลยจะปลูกเออขึ้นเลยบ่อหนาเบิ้งขับไปเบิ้งก่อนพักบ่งก็ขึ้นเลยพี่น้องเลยพูใช้ทางเข่าใช้พายมาเบิ้งหน่อยเฮ้ยมาพักบ่งโมนี่หำเหนื่อยพักบ่งแล้วจะปลูกอันเด้อโดยโดยโดยผักบัวอดีพักยังหอมป้อมเหนื่อย พะบงอันนี้ก็บงลายบงเออที่ได้อยู่ได้กินหลายบาดนี่พี่น้องเลยใช้ตัวนี้ขึ้นรุดมาเลยนี่น้ำพักชีอู้งามเลยพี่น้องเลยพูวันนี่พักชีอ่าต่อพักชีไอปูกป้อนนี่หน่อยก็บพักกาดอู้งหนาห่างลีนี่พักชีกับพักกาดไม่ใช่พักกาดตัวนี้พักกาด บเขาดูถึกเป๊ะทับกตนสบายดู้ยหอพี่ปากกาอนี่ขึ้นบัวร้ายปากกาปักดซีนี่ขึ้นรลายนี่มิดมัาลายป่ะวะอันนี้เด้จ้ะมัะแดงมิดซึ้งลึงผูกหอยเกือบกระมี่อันนี้เฮ้ยกินเข่าวะมีของกินเลยพวกกินน้ำไปไปไปกินปลาไปไปใช่นี่หัวรุดเลยหมโอ้แป้งดูแป้งดู งานววมาเห็ดพูดผู้งานเลอะเลยไหมาเห็ดเนี่ยง <an ัวเอาเบิ่งนี่เนาะแป้งแป้งหานเนี้ยมาหมัดเนี่ยยังก็ะหุงหมดเลยตายแล้วว้าวพี่น้องเอ้ยใช้มาเบิ่งสองนุ่มไปกินข้าวกันกินน้ำเด้อ เลยเอาของกินมาจะใช้ปะ <io> ียนฮะมีหม hmm. ูจ <wenn> <ler> ้บ่หมูบาอืมป้อนเขาแน่มือเขาเปื่อนเดป้อนบ่นโดยใช้เบิรงลูกพี่บ่เฟืปใช่หมาตลาดเหออืมเบิร์ล้างมือก่อนพี่น้องเลย ไปกินกินเสือเรื่องซาพมบอกบอเสือยังมันคงเสือน่ะคงกินเจ้าในเบ้รถนะกินเลยนะคอยเสือ่ว่าคอยกินเลยคอยอิ่มเบิ้งิเอิมึงก่อเขาเขาเสือเขาเสือตะเเมาเนมันดีเดยมาเลยพราะเนมันอ้เขามากันเลพรมันนี่ะเอายงนม มันเยอะจอดสีแมวเลรอคนีคนนึงว่าสีแมวอยู่ีแมวเราม่กินนะข็้เขมกินันเอามันบุีเอากินได้มสมพักนะมงมงมงเอาเบบเบเบอะ มาเกลาทั้งแมรััวกันสรกินส่วนปากตายังกินน้ำอ่ะพี่้องเอ้สาูยกิน่างอีก้นอ่าวยหนามาเบิ่งทั้งนี้ก่อนพี่้องเอ้ใส่เบิ่งนี่คือยังโบแล่วบ่นีนิาวบ่อเขาใบเบิ่งเบนี่ฮะ้ว้าใบบมาบ่มีคนเลยะระอือเดี๋เพียงมุกบเลยเนาะฮะยงจิตเลย เพื่อนแต่จะมามันยัมีคนเบิกมาจะแรกลูกเุกแกเขาจะเป็นกระแสฉันองเป็นกระแ่ไ้า่คนนึไ้นเอฟีเขาก็บอกว่าคือผ่าแล้วเนาะคือนางเอยเนาะอ่าแล้วๆทางหนานี่พี่นางเอยนางเอ๋ยได้หนึ่งนี่ว้าสันเนาะเหมือนดังระมา เมื่อนี่บหทรไสเนาะรา้เมื่อแหละใช้หรทมาส่งก็ยังเห็นบอกไปยังุบไปรย่นว่าเราบดิไปหรอ่ายสิมาส่งว่ะสันเราใหเอือเราบอกว่าพน้องเริ่มสาบออกขาางๆแล้วพี่น้องเนาะ อ๋ออยู่ดีไม่แห้งนะพี่น้องเด้อเนาะวันนี้ได้จบคลิปเพียงจำนี้แหละพี่น้องเลยเนาะอ๋ออยู่ดีไม่แห้งความเจ็บเบื่ได้ความไข้เบื่มีปัทนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความุ่งมั่นปัทนาจะเจ็บจะจนลำลำรวยๆวได้พี่น้องเด้อเนาะงันน้องสายฟ้าใกล้สิดสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเลยใกล้สิได้นี้ป้าน้องเพิ่นแล้วบาทนี้สิได้นี้ป้าแท้ๆแล้วบาทนี้พี่น้องเลยเนาะสิแล้วเลยเด้อแล้วก็หิดไปซอยหาเคสใหม่พี่น้องเลยบาทนี้เนาะ อ่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้พี่น้องเด้นอนวามเจ็บบ่อยได้ความไข่บ่อยมีลำลำรวยๆพี่น้องเอ้ยโดยดย